สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตน์ นะครับ ที่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย สระน้ำที่เห็นตรงนี้นะครับ มีความแปลกพิสดาร ไม่เหมือนใคร เพราะว่า นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าบารายนะครับ บารายก็คือ สระน้ำขนาดใหญ่ ที่นี่เขาเรียกสระสี่เหลี่ยม เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่ว่าที่เห็นยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้เพิ่งขุดนะ แต่ว่าอายุประมาณ 800-900 ปีคู่ๆกับ ปราสาทศีขรภูมินะครับ อันนี้น่าจะเป็นแหล่งน้ำของชุมชน ในอาณาจักรของโบราณที่ปกครอง ในภูมิภาคนี้มาก่อน นะครับ นี่คือบาราย ถ้าเคยไปที่ จังหวัดใกล้เคียงคือบุรีรัมย์นะครับ เมืองทะเลเขาเรียกทะเลเมืองต่ำนั่นก็คือบารายครับ จะมีใหญ่กว่านี้น่าจะประมาณ 3 เท่าของอันนี้ครับ แต่นี้ก็เห็นความยิ่งใหญ่ครับ เป็นสระน้ำโบราณ ที่เขาขุดเอาไว้ตอนนี้เป็นที่ออกกำลังกาย นะครับ เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ คนเข้ามาออกกำลังกายอะไรตอนเย็นๆ สุดยอดมากครับ ไม่แน่ใจว่าระดับน้ำปัจจุบันเท่าไหร่ แต่ดูความกว้างเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม นี่ครับสี่เหลี่ยม จากนี้ไปสุดนู่น แล้วก็จากนี้ไปสุดนู่นนะครับ เขาจะเรียกสระสี่เหลี่ยม ด้านนู้นเนี่ยมี คนทำจุดชมวิวเอาไว้นะครับ อันนี้เป็นงานสมัยใหม่ซึ่งมันเพิ่มทีหลัง ส่วนด้านตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้ว มี โรงเรียนมีอะไรเนี่ย ตรงไปประมาณ 500 เมตร จะเป็นปราสาทศีขรภูมิครับ ที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ และเป็นหนึ่งในปราสาทที่มีความสวยงาม มีลายหน้าบันของ ศิวะนาฏราชนะครับ พระศิวะร่ายรำนะครับ ต้องตรงไปด้านนี้ นะฮะ ส่วนนี้ก็คือสระสี่เหลี่ยม แผนที่ครับนี่ฮะ จุดนี้ครับมองสระสี่เหลี่ยมแล้วปราสาทศีขรภูมิ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นภาพดาวเทียมนะฮะ นี่จะเห็นจุดที่ผมอยู่เนี่ยสระสี่เหลี่ยม ส่วนตรงนี้คือปราสาทศีขรภูมิ นี่ครับตัวปราสาทศีขรภูมิ ถ้ารายละเอียดดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ตัดตรงมาผ่านโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย ก็จะเจอนี่สระสี่เหลี่ยมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่คู่กันมาแต่สมัย ของโบราณครับนี่ฮะ สระสี่เหลี่ยมที่มี ความกว้างความยาว ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะสังเกตเลยว่าเป็นลักษณะที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ บริเวณด้านหน้าสวนนะครับ เขียนเป็นป้ายไว้ ว่าสระน้ำโบราณนะครับ วงเล็บสระสี่เหลี่ยม นะฮะ มีความน่าสนใจ นี่ก็เป็นมุมอีกด้านหนึ่งนะฮะ ของสระสี่เหลี่ยม ที่เป็นอ่างเก็บน้ำบารายโบราณนะฮะ เห็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัวปราสาทศีขรภูมิครับ เหมือนมีคนมาปล่อยปลาครับ ความยิ่งใหญ่ครับอลังการมาก แล้วยังใช้งาน ได้จนถึงปัจจุบันน้ำไม่แห้งไม่แล้งครับ อันนี้คือความสุดยอดของ งาน ชลประทานโบราณในสมัยขอม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม จากอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ